ไป
อุ้ยใจเย็นดิลุงรอด้วยดิลุง
มาเด้ช้าเด้ช้า มา นู่นเจนู่นครับ เจนำขบวนอยู่ ถือมือถือไปปั๊มด้วยแม่งโคตรมันเหนื่อย กี่รอบแล้วเนี่ย สามรอบแล้ว
เราเล่นครบทุกรอบใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดรอบ ครบแล้ว เย้ เออ โอ้ พักก่อนครับคุณครับ เออมาดูแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ย เหนื่อยสามรอบแล้ว พอ ใครอยากมามาครับ ดาดฟ้า Homepro นะครับให้เล่น ตั้งแต่ มืดถึงประมาณห้าทุ่ม นะครับ คุณเจก็จะมามันสองวันมาทีมั้งแล้วแต่จังหวะเขานะ นะครับ ใครอยากมาก็มา ส่วนผมเหนื่อยชิบหาย ตอนนี้ ดูดิ ไปเว้ย เออ ระวังตกดาดฟ้าเฮ้ยมาถ่ายก็เจว่าเราไอ้ นี่ ชาวแก๊งเราไอ้บอยอยู่ไหนไอ้บอยอะเปิ้ล โอ้ยโอ้ย หมดแรงอะเจล่าก็หมดแรงเลย อะเปิ้ลไลฟ์อยู่ สวัสดี เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงครับคุณน้อยบงภู เออ ว่าไงคุณแป๊บซี่
ครับอยู่น้ำครับ
ครับผม สวัสดีครับบอยจองฮีอันอันนี้จุกคอปเตอร์ครับอันนี้บอยจองฮีครับ แม่งอันนี้เจครับเจมนทนคนละเจนะโอ้ยแสนกว่า
ดูสิบกว่าคนเลย
แสนกว่า
โอ้ยรายที่ยังเยอะเว้ย
เออ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ปีละครั้ง
เจโมดิฟาย
นะครับ เออ นะครับนี่ครับ สนุกสนุกดีโคตรเหนื่อย นะครับ ออกกำลังกายมาก มาเล่นกันได้ ดูหนังหน้าหน่อย แม่งโคตรร้อนเลย นี่ก็ใกล้จะปิดแล้วนะครับปิดประมาณสักห้าทุ่มนะครับเขาก็จะปิดไฟไล่เรา ครับต้องขอบคุณ Homepro ด้วยนะครับที่ ทำพื้นที่ให้เราเล่นนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ดูตรงนี้เนี่ยนี่ตรงนี้ข้างหน้าเห็นไหม มีซ่อมจุดไหนไม่เรียบเขาซ่อมให้ด้วยนะ นะครับ นี่นะครับ ครับ อันนี้ก็ใกล้จะเลิกแล้วช่วงช่วงหัวค่ำอ่ะสักสองสามทุ่มคนจะเยอะกว่านี้นะครับนี่ก็เริ่มเริ่มกลับแล้วนะครับ คุณเจนะครับเจ เจตลิงก็จะมา วันเว้นวันหรือแล้วแต่เขามีงานนะครับก็จะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ แล้วก็ กฎในการเล่นนะห้ามกินเหล้าสูบบุหรี่ในพื้นที่นะครับ สูบบุหรี่มีตรงที่ตรงนู้นมุมนู้นให้นะครับส่วนสุราห้ามดื่มบนพื้นที่นะครับ แล้วก็ให้วน รอบนอกให้วนซ้ายอย่างเดียว นะครับวนซ้ายอย่างเดียว นอนแล้วโดงอ่ะ bye bye โชคดีโหนง ระวังตกดาดเฮ้ย คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ตกดาดฟ้าตายครับ นะครับให้วนซ้ายอย่างเดียวนะครับ ตรงกลางนี่ก็สองเลนนี้ก็สำหรับคนตั้ง ตั้งไพลอนนะหรือคนฝึก ได้หมดเลยครับมีพื้นที่แยกให้ชัดเจน นะครับคุณเจก็ทำมาให้ดีนะครับ สองเลนนี่คือให้ตั้งไพลอนเล่นกลวยอะไรเงี้ยสำหรับพวกสเก็ตล้อ street street skate นะครับ ผมมุมนู้น ผมมุมนู้นนะครับ ส่วนวงรอบนอกนี่วนซ้ายอย่างเดียวห้ามย้อนศร นะครับ เออ เห็นไหมเนี่ยพวกนี้ก็จะเล่นท่า ฝึกเล่นท่ากัน นะครับ นี่ก็จะมี เอาเก้าอี้น้ำดื่มอะไรมาด้วยนะครับห้องน้ำมีนะครับห้องน้ำมี ถือว่าทำให้เราดีมากตอนนี้หลายๆห้างก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับ surfskate ล่าสุดเมื่อเย็นเมื่อบ่ายก็เห็นเมกาบางนาก็เปิดแล้วนะ ชั้นดาดฟ้าเหมือนกัน อย่าบอก อย่ากลับดึกนะวันนี้เฮ้ยไม่เอาดิไม่กลัวดิโอ้ โหเราต้องใจถึงดินี่ไลฟ์ให้ดูนะเมียบอกว่าไปไหนกลับบ้านสี่ห้าทุ่มทำไม เขาเล่นให้ดึกหรือไงห้างอะไรเงี้ยนี่เขาเปิดให้ดึกเห็นไหมเนี่ยไลฟ์ให้ดูเลย นะครับว่าเราไม่ได้ไปไหน เขาปิดห้าทุ่มถึงบ้านตีสองไอ้บ้ารถมันติดไกล มันต้องเข้าใจดิ ไอ้นี่จะเริ่มไม่ดีแล้วนะ ไงครับพี่หน่อยครับโหมาเล่นซะดึกเลยอะ เหงื่อแตกพากเลยมึงอะ นั่งซุยอย่างเดียวเลยขาซุยอย่างเดียวเลย นะครับ โอเค อันนี้ธรรมชาติ อ่าให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ นั่นน่ะนี่สายแรงสายแรงเจสายแรงเฝ้าอันนี้คนละเจนะไม่เจเจลินนะอันนี้ เจพวกเรา นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศได้ ช่วงนี้คนเล่นเยอะนะราคา surfskateboard ก็ทำใจหน่อยนะครับขึ้นทุกยี่ห้อ นะครับยี่ห้อจีนจากสองสามพันก็ขึ้นบางยี่ห้อขึ้นเป็นหมื่นไปแล้วนะครับพวกยี่ห้อแบรนด์เนมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับยี่ห้อแบรนด์เนมนี่ ไปไกลครับสี่ห้าหมื่นยังมีนะครับ แต่ก่อนแค่หมื่นกว่าบาทก็เฟี้ยวแล้วนะครับตอนนี้แล้วแต่รุ่นแล้วนะครับ ก็ต้องทำใจเรื่องนี้นี่ครับหมดไฟ ครับไลฟ์อยู่บ๊ายบายนี่ครับนี่ไฟคดีเด็ดครับ นี่ก็เครื่องบินไม่เล่นแล้วตอนนี้นะครับมาเล่นบอร์ดอย่างเดียวแล้วครับมีบอร์ดมีไฟด้วยอ่ะ โหโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ เครื่องบินขายเออเครื่องบินขายทิ้งหมดแล้วซื้อ ซื้อบอร์ดอย่างเดียวเลยอ่ะ เนี่ย ตอนเนี้ยเครื่องบินเครื่องบินไม่บินแล้วเจอบิน เจอบินบอร์ดนี่แหละบอร์ดจะบินแทนแล้ว เออนี่ดูไฟดูไฟโอ้โหเป็นไง อันน่ะอันน่ะอันน่ะ เออไฟโคตรตื้ดอ่ะไฟโคตรตื้ดอ่ะ อ่ะ หวังว่าจะผอมนะครับมันคงไม่ผอมหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเล่นเสร็จเราก็ แวะซื้อเบียร์กินต่อ นะครับ ไม่เกินเที่ยงคืนเบียร์ยังขายได้ โอเค แค่นี้แล้วกันครับนะครับขอบคุณที่รับชม สนใจเล่นได้นะครับ นี่ครับ เพื่อสุขภาพ คิดว่างั้นนะ โอเคสวัสดีครับขอบคุณรับชมครับผม จากตั้มโรเตอร์ช็อป